หญิงเอ้ย มื้อนี้ย่าสันก็มาล่อเป้าฉันอีกแล้ว ก็มื้อเช้าใส่บาตรพ้อกัน นางบอกว่า โอ้ย ย่าขัวบักหอยอยู่นาได้บักหลาย จักหลายบ่หลายได้สู สามกะคุ ชะนีดุดกะตาลุกวาวซั่นแล้ว พอแต่กินข้าวสวยแล้วก็ซวนก้อนแก้วก้อนคำลงท่งละจ้า ลูกสาวฉันบอกให้อยู่บ้านนำย่าก็บ่อยู่เด้ บอกว่าสิไปซอยพ่อกับแม่ขัวบักหอยพะนะ ไป จัดไปลูก วันนี้ทุกคนพร้อมมาก โดยเฉพาะบักใส่เสื้อลายทหาร จกขี้ดังทวนๆอยู่นั่น <laughs> บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาประมาณบ่ายโมงบ่าย 2 นี่ก็แดดแฮงแฮง แต่ก็บ่ฮ้อนดอก เพราะว่าอากาศมันเย็นมันหนาวแหม มันก็พออุ่นๆนี่ล่ะ ย่าสันพอแต่เห็นพวกฉันมาฮอดเถียงนาแล้วก็ถือเสียมมาลัดเลยจ้า มามา ย่าสิพาขัวว่าซั่น ขัวบักหอยนี่ฉันสิบอกว่าง่ายกว่าก่นปูพุ้นเด้อหญิง แค่เอาเสียมเซาะๆไปหน้าดินมันก็ถืกโตมันแล้วแหม บ่ได้ก่นลงไปเลิกส่ำก่นปูจ้อย แต่ว่าก็เมื่อยย้อนอยู่เด้ สั่วสิหาได้แต่ละโตแหม <laughs> ฉันน่ะสั่วสิก่นได้แต่ละโตเนาะ แต่ละเบิ่งย่าสันแหน่ ก่นไปกะนั่นน่ะป้อแล นั่นน่ะป้อแล ลาวหมายถึงว่าเสียมน่ะมันถืกกับหน่วยบักหอยแหม ลาวคือสิหาง่ายแท้เอา ส่วนข้าวโพดอยู่ในกะคุน่ะ นางก็หักมาจากสวนนางนั่นล่ะ นางสิต้มมาไว้ให้น้องหมิว แต่ว่าก็ต้องใช้ความชำนาญเติบละหญิง เพราะว่ามันกลมกลืนไปนำก้อนขี้ดินแหม บางทีก็บ่นึกว่าหอยเด้ บ่นึกว่าเป็นขี้ดินแหม <laughs> และแล้วบักก้อนแก้วก้อนคำฉันนางย่างมาสะ นางบอกว่าจั่งใดฮู้บ่ บ่ต้องไปก่นยากพี่ มาดึงเอา สิไปก่นให้มันเมื่อยเฮ็ดหยังพี่ จับอยู่เต็มง่าบักพร้าวอยู่พะนะ เออ แม่นอีหลีเด้อละหญิง พุ้นน่ะ จับเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ สนุกหยิบเอาคือหยังนี่ พวกฉันก็คิดเนาะ เอ้า แล้วสิไปก่นเฮ็ดหยังวะ หยิบเอาหยิบเอาแค่นี้มันก็ได้กินแล้วแหม เบิ่งแหน่บักหลาย มีแต่หน่วยใหญ่ๆพร้อม ระหว่างที่ย่างไปดึงเอาอยู่ในน้ำนั่น ย่าสันนางก็ไปเฆี่ยนงัวกลับมา มาฮ้องใส่พวกฉันเนาะ อย่าไปเอาอยู่หั่น มันบ่คือกัน มันบ่แซ่บ งมเอากับก่นเอามันบ่คือกันเด้พะนะ เฮาก่นเอาน่ะ เฮาเก็บไว้แต่กินเป็นเดือนพุ้นน่ะ มันก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันอยู่ในขี้ดิน
ยามสิเฮ็ดกินก็เอามาล้างเฮ็ดกินได้เลย บ่ต้องไปแช่คือบักหอยที่มันอยู่ในน้ำให้มันคายขี้ เอ้ย แล้วเบิ่งบักอันนี้นอนเฝ้าดู จะแม่นสำบายปานหมาเนาะมึงนี่ ส่วนก้อนแก้วก้อนคำน้อยนางก็บ่อยู่ซื่อๆเด้ ซอยแม่ก่นจ้า
แต่ว่าก็เทิงก่นเทิงเล่นขี้ดินนั่นล่ะ และนี่ก็คือฝีมือของเฮามื้อนี้ ได้อ่อมน้อยพอดีจ้า เอาไปกินระยอง <laughs> และนี่ก็คือผักอยู่เถียงนาย่าฉันที่ลาวปลูกไว้ถ้ากิน ปลูกเด่น ปลูกหัว ปลูกถิ่ม ปลูกขว้าง งามเสยแหม ผักที่ปลูกก็สิมีผักชีจีน ผักกาดหอม บ้านใดเอิ้นจั่งใดก็บ่ฮู้ดอก บ้านฉันเอิ้นผักชีจีน <laughs> ก็ตามด้วยผักชีลาว ปลูกบักพริก ปลูกบักถั่ว แล้วก็ปลูกบักแตง หว่านถิ่มหว่านขว้าง ปลูกเล่นปลูกหัว งามเสยแหม
บักแตงก็สิเป็นบักแตงล้านหน่วยใหญ่ๆนั่นล่ะ คันมันโตเต็มที่ โอ้ย ใหญ่กว่าสากกะเบือพุ้นน่ะ <laughs>
อันนี้ก็เป็นผักกาดกระจ้อนอนุบาลที่นางกำลังหว่านไว้ ย่าสันนางก็สั่งไว้เนาะ สูบ่ต้องไปหลกเอาผักย่าสูเด้อ พี้มาเอานาย่าพี้น่ะ เพราะว่าลาวกำลังสิโละถิ่มปลูกใหม่ และนี่ก็เป็นสวนบักอึของย่าสัน นางก็เด็ดให้สองสามหน่วย เพราะว่าพวกฉันบอกบ่เอาหลาย เอาไว้ไปอ่อมใส่บักหอยนั่นล่ะ นี่ล่ะ บ้านเฮาบ่อึดแต่แนวอยู่แนวกิน ปลูกหยังไว้ก็ได้กินเบิด เสียเงินแหน่แต่ซื้อผงชูรสนั่นล่ะ แนวขาดบ่ได้ <laughs> หลังจากนั้นพวกฉันก็ย่างมุ่งหน้าไปเถียงนาย่าสันเลย ก็ได้ถือโอกาสเก็บบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮานี่ล่ะมาฝากเอฟซีเบิ่ง นี่ล่ะหญิงเอ้ย คือเขาว่าล่ะเนาะ บ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮานั่นล่ะ มีอยู่มีกิน บ่อดตายดอก แค่ว่าบ่รวยเท่านั้น แต่ว่ามันก็มีความสุข
คงอีกบ่โดนดอกฉันเบิดหนี้เบิดสินแล้วจั่งสิมาสานฝันอยู่บ้านเฮา อันนี้ก็เป็นผักกะหล่ำห่อที่ยังบ่ทันได้ห่อ เพราะว่ามันเพิ่งงอก ขนาดเพิ่งงอกเพิ่งป่งเด้นี่ โอ้ ใบบักใหญ่
ผักอีตู่นี่ก็งามแฮง แค่ลมพัดต้องใบมันก็ยังหอมแล้วแหม นี่ก็เป็นผักสลัด หรือเอิ้นอีกอย่างก็ผักกาดแก้วนั่นล่ะ แต่ว่าย่าสันลาวบอกว่า
มันยังบ่ทันได้ห่อ ต้องให้มันห่อก่อนมันจั่งสิแซ่บ ผักยางตางหญ้าบ้านเฮานี่ปลูกหน้าหนาวนี่จั่งแม่นงามเนาะ อันนี้ก็เป็นผักปลอดสารพิษเด้
ย่าสันลาวก็สิบ่ได้ฉีดยาแล้วก็ใส่ปุ๋ยสารเคมีเลย อย่างมากก็ใส่ปุ๋ยขี้งัวแล้วก็ใส่แกลบใส่เฟียงส่ำนี้ก็งามแล้วแหม
ฉันเห็นแล้วจั่งแม่นสะออน ซะมีแต่กอท่อหัวฉันนี่ ตัดภาพมาที่กอผักบุ้งบาดนี้ ย่าสันลาวบอกว่าหลกหล้าเอาให้มันเบิดเลยเด้อ ย่าสิโละแปลงปลูกใหม่ เอาให้มันเบิดเลย ระหว่างฉันหลกผักบุ้งอยู่นี่เนาะ บักก้อนแก้วก้อนคำมันไปได้รับคาบงูมาแต่ไสบุหญิง คาบบักใหญ่แหม เบิ่งแล้วคันบ่แม่นอ้ายเห่าก็อ้ายจงอางเด้อ แต่ว่าไปทางจงอางละหลาย เพราะว่าแถวนี้มันดงงูจงอาง เพราะว่ามื้อนั้นย่าสันก็ว่าได้ฆ่าตัวหนึ่ง โอ้ย คอเหลียงอุยหุยอยู่ทางฮ่องเมียง ลาวไปพ้อตัวบักใหญ่เนาะ ลาวว่าอยู่เป็นหยังหมาคือเห่าคักแท้ เห่าแบบนี้เห่างูคักๆเด้อพะนะ พอแต่ไปพ้อมันลาวก็ว่าคันมึงบ่ตายกูก็ตายแล้วมื้อนี้พะนะ และแล้วตายด้วยน้ำมือย่าสันจ้า <laughs> หลังจากนั้นก็มาเด็ดผักคะน้า คะน้านี่ก็หวานกรอบดีดี เอาไปผัดนี่บ่หืนเลยเด้ ผักคะน้าเฮาปลูกเอง และนี่ก็เป็นต้นขึ้นฉ่ายงามหลายหญิงเพียงแอวน้องมิวพุ้นน่ะ อุ้ย ต้นบักสูงเนาะ ก็พากันลิเอาแต่ใบไต้ คาเทื่อได้ไปใส่ยำ หลังจากนั้นเฮาก็มาทำการจุ่มน้ำจักหน่อย น้ำก็น้ำล้างผักนี่แหละ บ่แม่นน้ำสกปรกทางใดดอก แล้วก็มาทำการพันใบตองเพื่อบ่ให้มันเหี่ยว เพื่อว่าสิเอาไปกินระยอง แม่ย่าฉันนางก็สั่งความนะว่ามื้ออื่นสิลาบงัว ให้เก็บผักมากินกับลาบนำ ฉันก็ได้เก็บผักสะระแหน่ แล้วก็ผักอีหยังก็ว่าหั่น ฉันบ่ฮู้จักชื่อมัน แต่ฮู้แต่ว่ากินกับลาบแซ่บๆ และแล้วผักยางตางหญ้าของเฮาก็เต็มรถอาญะ ย่าสันลาวก็เอาบักหอยที่ลาวขัวไว้แต่ 2-3 มื้อที่แล้วมาตื่มให้พวกฉันอีก ลาวว่าย้านพวกฉันบ่อิ่มพะนะ โอ้ย เอ็นดูน่ารักคัก เทิงเทตื่มให้ก็เทิงจ่มเด้ จักไปงมบักหอยในน้ำมาใส่เฮ็ดหยังพะนะ มันเลยสิแปดกัน มันเลยสิเน่า
ซาเล้งก็เต็มอาญะ เทิงคนเทิงหมา บักหุ่งอยู่นาก็เลยบ่ได้ปิด ก็เลยได้มาเอาอยู่บ้านนี่แหละ จักสองสามหน่วยไปตำกินระยอง